เป็นพนักงานของเทศบาลหรือเปล่าครับหรือ
ใช่ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่เลยใช่ไหมฮะอ๋อ นี่เป็นวันอะไรครับวันรณรงค์อะไรเหรอครับที่ทำ
เปล่าค่ะ ก็ทำเวียนไปเรื่อย
อ๋อเหรือครับ
ๆ พอหญ้ามันรกก็หนู
ทำทั้งวันเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะทำ โมงครึ่ง
หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมานี่คือเอาหญ้าตรงริมฟุตบาทออกใช่ไหมฮะอ๋อ แล้วก็ดูแลทั่วไป ทำความสะอาดทั่วไปใช่ไหมฮะ ครับขอบคุณมากครับ